ก็แบบ กูเข้าหลายเว็บแล้วแม่
เราถ่ายวีดีโอ
จ๋า
งงงไว้เหี้ย
ตึงเบสตึง
นั่นนายให้อ่านไหมแบบ
ตึงๆอะไร
กู
เมื่อกี้ดูติดอยู่ขอบสนามเลย
อ่าน web novel แล้วกูก็เขียนใน
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
โอ้โห
web novel
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปลาดอกผิด
เปิดเพลงนี่เปิดเพลงนี่
ไม่ไม่แม่งชื่อว่า web novel
ไอ้ผาเปิดเพลงไงเปิดเพลงอ่ะเปิดเพลง
เราจะเลื่อนเวลาใน
ไอ้ผาเปิดเพลงอ่ะ
ตรวจดู
เพลงไฮไลท์ฟอร์เรนอ่ะได้มีพลังลำเก่ง
มาเป็นเวลาสามโมงครึ่งนะคะ
อ๋อเนี่ย
ซึ่งตอนนี้ก็
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง คนเอามาแปลจีนแบบโคตรเยอะไอ้สัตว์
เว้ยเดี๋ยวปรับแสงกันปรับ
จีนเยอะเหี้ย
สามโมงครึ่งนะคะ
เดี๋ยวฟัก
ๆฝรั่งจริงน้อยจัด
14 นาทีนะคะ
เฮ้ยปรับแสงไม่ได้
คืออะไร
เรียบร้อยของ
ให้มึงเลือกไง
ไม่จะไปเช็คอีกเบเทอร์แล้วไงตอนนี้ไม่อยากเลือกมันแค่เข้ามาดูเฉยเราไม่รู้เลยว่าจะไปเรื่องอะไร
เออ
ไม่คือมึง อันนี้คือมันเป็น
เฮ้ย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 
หน้าเว็บเฉยๆว่ามึงจะมึงเลือกที่อะไรก็ได้
ulti ได้ไหม ulti ได้ไหมนี่ ไม่ได้นะใช่ไหมไม่ได้
นั่นว่าละหาเกี้ยง
คณะกรรมการจะพร้อมกัน
โอ้โห
นี่แหละที่เราไม่เคยก็เราก็เลยแปลไป
สู้ได้สู้ได้เงินยังหากันไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ แค่ประมาณพันสาม
และในเวลา
ไม่เยอะไม่เยอะ
16
ไม่จะล็อกนะ
ในเวลา
เล่น late game มาดิ
ขอให้นักเรียนทุกสี งดการใช้เสียงนะคะ ในเวลา 16นาฬิกานะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนงดใช้เสียงด้วยนะคะ
กูฟิกไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
โหสี่โมงก็ออกจากโรงเรียนแล้วมั้ง
บอร์ดออฟเลกาซี่นั่นเราอ่านว่าอะไรช่างหัวมันไปค่อยอ่านทีหลัง
นี่คือการลำที่แท้จริงนี่คือการลำที่แท้จริง
มีเยอะ
ผมแม้ขนาดไม่เปิดเพลงยังตึงอ่ะถ้าเปิดเพลงจะตึงไหมเนี่ย
แต่แบบ แม่ง
เอ้ยเปิดเพลงไม่น่าตึงขนาดนี้
ส่วนใหญ่แม่งเรื่องซ้ำซากสัตว์ถ้ามึงถ้ามึงไม่เจอคนแต่งดีๆก็นั่นแหละ
มหาเทพรังสังสีสังกะสี อุ้ย ทำไมดอกวับได้วะ
บอกทำไมอะเออแล้วเมื่อ
เดี๋ยวจ้าไม่รู้
เมื่อกี้เป็นอีกแล้วอ่ะมือหลุดสล็อตอ่ะไม่เท่เลย
อ่าพา รู้จักรู้จักไอ้มนต์โหไหมไอ้มนต์โหมันลำเร็วอ่ะแบบไม่ไม่ต้องไปเก็บดอกอะแล้วมันไม่เก็บดอกอ่ะ
ถ้าจำไม่ผิดระบบการค้นหาของเว็บนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่มันฝึกทั้งวันเลยแหละ
ใช่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
แต่แบบมันเป็นเว็บที่คนแต่งแม่งอัพบ่อยสุดอะ
เออนับถือจริงๆเออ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 
โอ้ยโอ้ย
ก็นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คือเราอ่านอีกเว็บหนึ่งอะ
เอาเอา
น่ากลัวนะเนี่ย
แต่เว็บนี้ค่อนข้าง complicate
โอ้เวลาถ่ายแค่หกนาทีครึ่งเองนะ
โอ้ยอ้าเออ
อ๋อไอ้เหี้ยนี่กูก็อ่านไอ้สัตว์
แต่เว็บนี้ค่อนข้าง complicate สมาชิกของเว็บเนี่ย
นี่นะครับเขาหนึ่งหนึ่งกันนะครับ
คืออย่างยากมันต้องส่งข้อความขอ
เดี๋ยวจะไปตัดต่อให้ดีเลยโอเค
ใช่มันเป็น beta มันเป็น beta
โอเค โอเคตัดต่อดีๆนะ อย่าตัดนะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เออ
มาแล้วรู้สึกว่า stable shit
ปรับแสงนิดนึงอุ้ยแสงสว่างเกินสว่างเกิน
เยอะมาก
ผมว่าคุณอยู่ในหญ้าแน่นอนเลย
อะไรเยอะ
ผมเชื่ออย่างนั้น
ล็อกก่อนล็อกล็อกล็อก
ผมอยู่ในย่างงั้นเหรอ
เชื่อเลย
ข้อเสียของไอ้
คุณมั่นใจงั้นเหรอ
อ๋อไม่มีนี่หว่า
เวทเอาจอ
เกมเฮียนี่
คุณทำอะไรกัน
เอาจอลาบนิดนึงจอลาบนิดนึงเออ
คือมี system
เอาต่างคนต่างอติ
system เยอะ system เยอะเฮีย
อะไรกันสำนักสำนักไหนครับเนี่ย
อะไรเชื่อมในความหมายของ
สำนักเอ่อวัดเสือแมวดำ
มึงแบบ
เอ่อผมสำนักเอ่อ
มึงแบบเหมือนเหมือนเมะที่มันแบบ
ตัวเงินตัวทองทองคำครับ
หาผาจอลงนิดนึงหน่อย
เหมือนมึงเคยอ่าน The Gamer ปะ
ผมเห็นดอกวาร์ปได้อะ
ไม่
ใช่ เมื่อกี้ดอกวาร์ปได้ไง ไม่
เหมือนมีระบบจูงมือผู้เล่นอยู่ตลอดเวลา
ไม่เคยทำเหรอฟิกโยกเนี่ย
เฮ้ย ดอกวาร์ปได้อีกแล้ว
หรอ
อย่างนั้นอ่ะ
นายคิดไปเอง
แม่งมีแทบทุกเรื่องไอ้เหี้ย
นายคิดไปเอง
คือยังไง
นายคิดไปเอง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 นายคิดไป
ชวิงโอ้ย ดอกว่าว
แบบปกติ
เองเออ บะนานี่
มึงเอาไซตามะเป็นตัวอย่าง
เฮ้ย
มันฝึกใช่ไหมมันถึงจะเก่ง
แล้วจูคิง
คนที่มี system มันจะแบบ
ผมอยากฮันโซจอ
ไอ้เบสเงาแสงเงาแสงระวัง
กาชารอบหนึ่งมันได้เหี้ยอะไรมาไม่รู้แล้วสุดท้ายแม่งแล้วแม่งก
ฮะ อะไรนะ
มันเงาเงาเงามันเห็นไม่ชัดเท่าไหร่
ลายเป็นคนเก่งที่สุดในเรื่องนี้
เออ
อย่าง
วินช่วยกูด้วย
ความเหี้ย
นี่กูถ่ายวิดีโออยู่
มึงต้องลองอ่านไปถึงถึงจะเข้าใจเว้ย
มันทุกเรื่องในนี้เป็นงี้
เอาไปทำคอนเทนต์ตัดต่อแล้วก็ลง YouTube
ใจเย็น
ไม่น่าใช่อย่างนั้นนะมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเป็นแบบ
มาเลยมาเลย มาเลยพี่ชายมาเลย เข้ามาสิ
เพราะว่าถ้าคนถ้าที่ว่าคนเป็นคนแต่ง
เข้ามาสิพี่ชายไม่งั้นผมเข้านะครับ
โอ้ย
ก็
โอ้ยอย่า
มันไม่ทางจะซ้ำกันหรอก
อย่า อย่าไปเตะคุณนะไซเออ
แต่เราก็ไม่แต่สไตล์ที่นายชอบ
ไปแล้ว
วะ
มันก็ไม่ใช่สไตล์ของเราอยู่
ใช่
อ้าวเออ
เราชอบ
ไม่เปิดใครเปิดวิก
เออ
คนที่
โอ้โห
เก่งมากกว่า
เฮ้ย ตายแล้วเนี่ย
คนที่อะไร
อะ
ฉลาด
นั่น
ไม่ได้แปลว่าเก่งที่สุด แต่ฉลาดก็พอแล้ว
ไม่
ใส่ซับไตเติลดีไหม
ใส่เหอะ
มันก็มีนะ
ถ้าถ้าถ้า
เรา
มันก็มีแต่แต่หายาก
ใส่ได้จะใส่นะ แต่ถ้ากูฟังไม่ออกก็ไม่ใส่เออ
หายากหน่อย
หายากหน่อยใช่ไทยแม่งโง่
ตัวอะไรดี
มองไม่ค่อยเห็น
ทุกคนโง่หมด โง่ที่เหี้ย
ก็อาจจะไม่ขนาดนั้นนะ
ไม่ได้ไม่ได้
จบเกมเร็วๆนะ กูมีเวลาถ่ายไม่เยอะเนอะเหลืออีกสองนาทีครึ่งจะ
ไม่ นิยายไทยคือมึงโง่
ได้
ต้อง
มึง
ครับ
ต้องกดหยุดอัดได้
โง่โง่โง่
ได้ครับพี่น้อง แล้วกูเจ๊กเสียงทำไม
โง่สัส
ของอะไรเนี่ย
ก็ มองว่ามันก็ไม่ทั้งหมด
ของที่แกโอมนีอาร์มได้มีอยู่ชิ้นเดียวก็คือ
บางอันนิยายแต่งดีๆก็มี
ใช่ แต่ส่วนใหญ่ไม่โง่
จะบอกอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะเพราะว่า
แต่มันก็ถูกนะ
พูดตามตรง
โย
แต่มันก็ถูก
โย
มันอาจจะมีบางเรื่องที่นิยายไทยไม่โง่ก็ได้
โยโย โยโยโย
แต่
เช่น
โยโย
ส่วนมากไม่โง่
โยโย
นั่นนั่นลำ
โยโย
เช่นเอ่อ
คาป้อมลำคาป้อมลำคาป้อม
โยโย โยโยโย
ลำคาป้อมนั่น
เช่นเอ่ออะไรวะอย่างเรื่องอะไรนะ
ถามมานี่เดี๋ยวกูเล่นเอง
นี่คือการลำที่แท้จริง
อะไรวินนี่มัน
จำไว้นี่คือการลำที่แท้จริงนี่เนี่ยการลำที่แท้จริงกดท่าเต้นไป
มันคือ มันคือศักดิ์ศรีโอน
เออใช่
มันคือการล
เออลำจริง
จริงจริง
มันคือการลำที่แท้จริง
มันไม่ใช่รำ
ไอ้เบส
นี่นี่นี่โอ้เปิดวีเข้าป้อมเปิดวี
เจฉีทำไมวะ
ำฮะ
เข้าป้อมอีก
เจฉี
เสียวิเฟียขยับขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยเอออย่างนี้แหละ สวยสวยสวย
เดี๋ยวพี่อ้าช่างช่างเจ็บนะ เจ็บอะไรขนาดนี้
กูเจฉีทำไมวะเบส
ฮะ ใช้ตัวอะไรอ่ะ
บอลเลน
ฟอเรนอย่าติดกำแพง
กูบ้าดอกว่าว
แล้วอันติให้โดน
เรียบร้อย
เอาเอา
กูบ้าดอก
โอ้โห
เอาเอาเอ้ยสวย
ว่าว
เราโดนเข้าสวนแล้ว
โอ้โห
นายเก่ง
เนี่ยมันมันมันเห็นไอ้เนี่ยเนี่ยเบสดูดูดูไอ้ขาวๆเนี่ยเห็นไหม
แต่นายประมาท
อ๋อ
ไอ้สัตว์ที่
เงาเงา
ไม่เป็นเงาหรอกไป
นี่
เออ
ห้าวมากเลยสัตว์
ใช่เป็นเงาจากด้านนอกมั้ง
คุย
ใช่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 
เดี๋ยวกดตัดนิดเดียวเถอะ
อุ้ยโอ้ทำไมเดินข้างหน้าทำไมอยู่ดีๆข้างหลังได้ไปแล้วกูน่าจะคุยกับร่างมะม่วงลาก่อน
อ่าไปดูหน่อย
มันคือการพลิกดอกไงล่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยออกดูดเลือดไหมเอ้ยไม่ใช่
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวออกดูเรื่องทำไม
เนี่ยดอกดูดเลือดอะ
ออกดูเรื่องทำไม
ความจริงไม่ไม่น่าจะเกี่ยวนะ
เนี่ยดูดเลือดอะดูดเลือดเลย เนี่ยเนี่ยดูดเลือดอะ
ไม่เขาเรียกว่าเอามา
มัน
damage เสริมเฉยๆเพราะ damage ไม่พอ
มันเป็นแผน
ตัดเลือดได้ตัดเลือดได้ไหม
มันเป็นแผนนี่ว่ะโอ้
ตัดเลือดแทนก็ยังดี ดีกว่าดูดเลือดว่าดูดเลือดหนักอยู่แล้วไม่ไม่
เขาดูแบบ
ก็เอา
กูไม่ได้
ต้องออกดูดเลือด
ตัดเลือดแล้ว
ออกไอ้นี่ออก
ตัดเรื่อง
ช่างมาเถอะทำไมอ่ะแค่กับศัตรูฝ่ายตรงข้าม
มา แล้ว
ส่วนมากที่กูเจอคือกูไม่เข้าใจว่าตัวเองมันจะทำไปทำ
แพ้แล้ว นี่ฟิตวิกอรี่
เอ๊ะ
ก็เห็นด้วยนะ มันค่อนข้างโง่ในแต่ละ
โอ้โหจอสว่างมากเลยตัวหนังสืออะไม่ใช่หน้าจอตัวหนังสือตัวหนังสือ
แต่ว่าจะบอกว่ามันโง่ทางเว็บก็คงเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวตัดเพื่อครับ
ข้างรักคุณมาลิน
นี่นะฮะโอ้
เมื่อเล่นออฟและฉีมันมาอยู่
โอเค
เย่
กดปิดแล้วนะ บ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบาย
จะพลิกการ์ตูน
see you.